ส่องห้าดาราโชคดีถูกหวยบ่อย จะมีใครบ้างไปดูกัน
ตบ จบ สวย ในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
เริ่มต้นก็ต้องบอกเลยนะคะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะศาสตร์ของเรื่องตัวเลขที่เป็นของคู่กับคนไทยมาช้านานโดยเฉพาะนะคะนักเสี่ยงโชคที่ชอบลุ้นหวยและเฝ้ารอเลขเด็ดจากดาราคนดังหลายคนที่นอกจากจะออกมาโชว์ลอตเตอรี่ที่ซื้อไปจำนวนมากแล้วนะคะหลายครั้งก็ทำแฟนๆที่ติดตามโซเชียลของดาราแต่ละคนเหล่านี้หวยรวยทรัพย์ไปด้วยนะคะส่วนจะมีใครกันบ้างที่เป็นดาราสายหวยที่พูดถึงเลขเด็ดดาราคนดังห้าคนที่จะพูดถึงนี้หลายคนต้องคิดถึงแน่นอนค่ะมาเริ่มกันที่อันดับห้านะคะคุณอ๋อมสกาวใจค่ะยืนหนึ่งชัดเจนนะคะว่ามาสายเสี่ยงโชคจริงๆสำหรับคุณแม่อารมณ์ดีอย่างคุณอ๋อมสกาวใจเพราะก่อนจะประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ละงวดนะคะคุณอ๋อมสกาวใจก็ออกมาโชว์ลอตเตอรี่และเลขเด็ดที่ซื้อให้แฟนๆได้ชมกันค่ะทั้งเลขจากลูกชายที่แม่อ๋อมเรียกว่าเจ้าพ่อจอมที่ทำให้แม่ถูกลอตเตอรี่อยู่บ่อยๆยังมีเลขจากน้องกระดิ่งตัวเลขในโหลแก้วมาให้แฟนๆได้ส่องและได้ซื้อตามกันในแต่ละงวดแถมมีหลายครั้งนะคะที่แฟนๆดวงเฮงตามแม่อ๋อมไปด้วยเรียกว่าส่องอินสตาแกรมของแม่อ๋อมสกาวใจเมื่อไรไม่ผิดหวังจริงๆตัวเลขมาให้ลุ้นและถูกหวยตามไปด้วยค่ะมาต่อกันที่อันดับสี่นะคะเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ค่ะถ้าใครที่กดติดตามเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นะคะต้องเห็นว่าเป็นอีกคนที่ซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดก็ถูกรางวัลแทบจะทุกงวดเหมือนกันค่ะโดยเฟี้ยวฟ้าวนั้นนะคะจะเชื่อด้วยว่ามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคค่ะและทุกครั้งที่ถูกลอตเตอรี่เฟี้ยวฟ้าวก็ได้นำเงินไปต่อยอดทำบุญนะคะจนตอนนี้มีสถานปฏิบัติธรรมไว้ให้คนที่สนใจได้แวะเวียนมาทำบุญด้วยกันเรียกว่าบุญต่อบุญเฟี้ยวฟ้าวถือลอตเตอรี่โชว์ว่าถูกรางวัลบ่อยมากแฟนๆที่ซื้อตามก็ถูกไปด้วยปังจริงอะไรจริงคนนี้สามค่ะนักร้องดังอย่างสุนารีราชสีมาค่ะดวงเฮงอยู่เรื่อยๆเหมือนกันสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสุนารีราชสีมาที่ถูกหวยอยู่เรื่อยๆแม้จะมากหรือน้อยนะคะก็ไม่เคยขาดค่ะเป็นสายนักลงทุนเรื่องตัวเลขเหมือนกันแถมสุรารีเนี่ยยังมาบอกเลขเด็ดกับแฟนๆที่ติดตามและทำให้ถูกเลขรางวัลไปด้วยจนตอนนี้ไปไหนมีแต่คนขอเลขเด็ดจากคุณสุนารีค่ะเจ้าแม่ใบหวยอีกคนของวงการบันเทิงอันดับสองค่ะไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะคุณไฮอาภาพรนครสวรรค์นะคะจัดหนักจัดเต็มเรื่องตัวเลขอีกคนค่ะก็ต้องยกให้ร้องลูกทุ่งอย่างคุณไฮอาภาพรนครสวรรค์ค่ะเพราะว่าลอตเตอรี่แต่ละงวดที่อาภาพรซื้อมานั้นแทบจะนับไม่ไหวค่ะว่ากี่ใบเพราะซื้อแต่ละงวดนับหลายร้อยใบแล้วก็ถูกรางวัลได้เงินกลับคืนมาแทบทุกงวดแล้วคุณอาภาพรนะคะก็มักจะเอามานับโชว์ว่าแต่ละงวดโบ๊ะหรือไม่โบ๊ะถึงจะซื้อเยอะมากก็ได้ทุนกลับมาไม่เบาเหมือนกันถูกเงินรางวัลนับล้านบาทก็ได้มาแล้วเรียกว่าตอนนี้ถ้าคุณฮายอาภาพรเดินผ่านแผงลอตเตอรี่เมื่อไหร่พ่อค้าแม่ค้ายิ้มได้ทุกทีมีเหมายกแผงแน่นอนค่ะ
กับ ค่ะ ถูก ค่ะ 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 ครับ และ มี ก็ มี จะ แล้ว ได้ เห็น แถมยังมี แต่ นัก แต่
อันดับหนึ่งนะคะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะเจ้าพ่อเลขเด็ดที่ขาดไม่ได้อีกคนเลยก็ต้องยกให้นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเพราะว่าเป็นดาราอีกคนที่ชอบเรื่องเสี่ยงโชคเอามากแถมยังใจดีบอกใบเลขเด็ดกับแฟนๆแทบทุกงวดเลขสองตัวสามตัวมนต์สิทธิ์คำสร้อยก็จัดให้แฟนๆได้ซื้อตามกันอยู่บ่อยๆค่ะแถมเลขที่ชอบก็ไม่มีกั๊กทุกครั้งที่แฟนๆคอมเมนต์ถามคุณมนต์สิทธิ์ก็จัดให้บอกหมดค่ะถูกบ้างผิดบ้างพอหอมปากหอมคอแต่แฟนๆก็เข้าใจและขอบคุณมนต์สิทธิ์ทุกครั้งที่บอกให้ได้สนุกไปด้วยกันนะคะและยังทิ้งท้ายเตือนสติคนซื้อตามทุกครั้งว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้าดาราถูกหวยบ่อยแฟนคลับคนไหนเคยตามเสี่ยงโชคแล้วถูกรางวัลคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ